อ้าวสวนเรายามเช้าฮะ มีความสุขกับดอกไม้ของเราฮะ พวงครามออกดอกกันอีกแล้วฮะพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นไม้ที่ออกดอกให้ทั้งปีเลย เห็นแล้วมีความสุขฮะ นี่ ดอกเยอะฮะปีนี้
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับ เช้าวันพฤหัสถือว่าเป็นวันหยุดอีกหนึ่งวันนะ ก็เป็นวันหยุดยาวฮะเนี่ย สี่วันฮะ พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะสี่วัน วันนี้ก็เป็นวันหยุดวันแรกฮะ ตื่นเช้ามาจิบกาแฟนะ ท่ามกลางธรรมชาติอีกแล้วฮะ ชีวิตของน้าเล็กก็สโลไลฟ์กันแบบนี้แหละ นะหลังจากเมื่อคืนก็เดินทาง ไปต่างจังหวัดนะ ไป งานขาวดำนะ งานศพของพ่อเพื่อนนะก็ไปให้กำลังใจเพื่อนนะนะ ที่จังหวัดราชบุรีฮะอำเภอดำเนินสะดวก ก็ เดินทางกลับ ถึงประมาณสัก ตีหนึ่ง บนรถตู้เดินทางกันโดยรถตู้กับเพื่อนๆร่วมสิบ กว่าคนนะ นี่แหละชีวิตคนเรานะ มีอยู่ก็ดูแลกันไปรักกันนะ ช่วยเหลือกันนะให้กำลังใจกันและกัน ก็ไม่ได้ไกลอะไรมากมายฮะ ราชบุรีก็ ประมาณสักสามร้อยกว่าโล ก็ เดินทางมา ไปกลับก็เหนื่อยเอาการเหมือนกันนะ กว่าจะตื่นเมื่อเช้าเนี่ยก็ รวมเจ็ดโมงฮะ ก็เลยมาจิบกาแฟสายกันนิดนึง นะฮะกิจวัตรประจำวันของน้าเล็กนะอยู่กันแบบ slow life slow life แบบนี้แหละ ไม่ได้อะไรมากมายนะ ก็มาแบ่งปันความสุขกันนะตื่นเช้ามามีมุมกาแฟสวยๆนะ ก็เป็นธรรมชาติที่เราสร้างขึ้นเองนะ ธรรมชาติอ่ะ มันก็มีฮะที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติเองหรือว่าเราสร้างขึ้นเรากำหนดนะ ขึ้นมาได้ โดย การปลูกต้นไม้ของน้าเล็กนี่แหละนะ เป็นต้นพวงครามนะอันนี้ปลูกจากเมล็ดนะฮะ ก็มีดอกตั้งแต่ สองปีกว่านะเนี่ย อันนี้ปีที่สี่แล้วนะปีสี่กว่าๆแล้วนะก็ ออกดอกสวยๆให้ชมตลอดทั้งปีนะ เนี่ย ดูแล้วเพลิดเพลินฮะเพลิดเพลินมีความสุข เนี่ย ปลูกเป็นร้านแบบเนี่ยแหละ ร้านก็ไม่ได้มีอุปกรณ์อะไรนักหนาเลย เคยล้มไปแล้วฮะนะ ไม้ก็ผุไปตอนนี้ก็เนี่ย เป็นร้านแบบ หาอะไรก็ได้นะที่เขาทิ้งๆนะเอามาเสริม นะก็ไม่ได้ลงทุนฮะก็จาก สิ่งเหลือใช้ทั้งนั้นเลยนะ เดี๋ยวไปดูกันครับว่า ดอกไม้เราสวยขนาดไหนตอนนี้ ร้านพวงครามของน้าเล็ก เข้าสู่หน้าฝนแล้วก็ได้ฝนกันแล้วหลังจากที่แบบแล้งๆมานาน ต้นไม้ก็จะสดชื่นนะได้ปุ๋ยจากธรรมชาติบ้างได้น้ำนะ ก็ เริ่มออกดอกให้ชมกันเรื่อยๆนะ เดี๋ยวก็เต็มฮะเนี่ยอีกวันสองวันเนี่ยเดี๋ยวก็ สีม่วงพลูเต็มหมดอะนะสวยงามฮะ เนี่ย ดอกที่ บานก่อนเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะ ทยอยบานเนี่ยช่อยาวนะฮะนี่ช่อยาวมากเลย นะ ชุดบานก่อนก็จะ เริ่มแก่แล้วเป็นสีเขียวแล้วนะ เต่งๆทั้งนั้นเลยแสดงว่าติดเมล็ดหมดเลยตรงนี้ ก็สามารถที่จะเอาไปเพาะเมล็ดได้นะเนี่ย โน่นฮะข้างบนก็ แมลงภู่ กำลัง นะดูดน้ำหวานฮะช่วยผสมเกสรให้ ชุดข้างล่างเนี่ย ดอกกำลังเริ่มนะกำลังเริ่มที่จะ แตกช่อนะ อีกวันสองวันนี่ช่อเต็มเนี่ยโหสวยงามมากๆเลย โอ้ช่อนี้ดูฮะ เนี่ย แตกช่อข้างๆกันอีกแล้วเนี่ยนะเนี่ย นี่ฮะโอ้โหนี่เป็นพุ่มเป็นพวงเลย สวยงามฮะนี่ เนี่ยอยู่ข้างใน แหมสีจางๆเลยยังไม่ได้ โผล่ออกมา เดี๋ยวเดี๋ยวต้องช่วยให้โผล่ออกมาจะได้โชว์ความโดดเด่นหน่อย นี่ นี่ก็ เริ่มทยอยกัน นี่แหละความสุขของน้าเล็กก็จะแบบนี้แหละ เนี่ยตื่นเช้ามาจิบกาแฟชมดอกไม้สวยๆปล่อยใจให้สบายๆ อย่าเอาความเครียดมาเก็บกักไว้ในสมองของตัวเองนะฮะ ทำใจให้สบายให้เพลิดเพลินนะให้มีความสุข นี่แหละนั่นแหละก็ย้ำเสมอฮะ ความสำเร็จของคนเรา ไม่ต้องยิ่งใหญ่อะไรมากมายฮะ แค่ปลูกต้นไม้ก็ออกดอกเนี่ยก็ มีความสุขแล้วนะ ชื่นชมกับความสำเร็จของตัวเองนะ พวงครามนี่ก็เป็นไม้ที่ถือว่าปลูกง่ายมากเลยนะฮะ โดยการเพาะเมล็ด หรือว่ามีการตอนกิ่งน้าเล็กยังไม่เคยตอนกิ่งหรือปักชำเลยนะ เห็นมัน ปลูกด้วยเมล็ดได้ก็เลย ทำแค่นั้นนะยังไม่ได้ทดลอง ตอนกิ่งเลย เดี๋ยวมีโอกาสว่างๆจะทำให้ชมกัน นะ จะได้เรียนรู้ไปด้วยกันไม่ใช่อะไรฮะ เห็นไหมมันสวยงามจริงๆฮะเนี่ย เห็นแล้วสดชื่นเลยนะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะน้าเล็กก็พามาจิบกาแฟแล้วก็ชมสวนกันนะดอกพวงครามสวยๆมาให้ชมมาชมธรรมชาติสวยๆ ฟังเสียงในธรรมชาติด้วย มีความสุขครับ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตตใน Channel สวัสดีครับ